<laughs> ยายไทยไทย งามขนาดเจ้านั่นแหละอุ้ยกลุ่มของ เขาเรียกอะไรนะสวเนี่ยมีแต่ happy ไม่มีใครเศร้าสักคนหนึ่ง <laughs> มีแต่ happy งามขนาดเจ้านะคะขอบคุณค่ะอ่ะเหลือกี่นาทีละ12 นาทีแล้วนะคะเหลืออีก3 นาทีครึ่ง นะคะ เดี๋ยวก้อยลงแล้วสาวน้อยพากินสวัสดีค่ะแม่ไทยๆนะคะคุณรูดี้พูดได้รูดี้เองเด้อจ้ะอ๋อไม่เป็นไร <laughs> ขอบคุณค่ะ เราไม่ถือกันนะคะเพื่อนๆไม่มีถือหนักเปล่าๆอยู่กันอย่างนี้แหละพวกเราน่ะ ไม่ต้องถือให้หนักนะคะรักกันดีกว่า ยายไทยไทยสู้ๆค่ะนะคะแม่ไทยไทยก็ให้สู้ๆมาค่ะสู้ๆทุกคนค่ะ สู้ๆกันไปเนาะ เดี๋ยวมันก็ถึงจุดหมายปลายทางเองไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อน เดี๋ยววันนี้จะปล่อยวิดีโอ1คลิปนะคะ4 นาที ดูให้จบนะ มีดีอยู่ท้ายๆไม่บอก <laughs> ดูให้จบ เพราะว่าลงคลิปแบบ1 นาที15 วิไปหลายวันแล้วเดี๋ยวจะลงคลิป4 นาทีสวรักทุกคน <laughs> หัวเราะกาก <laughs> ใช่สวรักทุกคนค่ะขำๆกากๆได้ทุกมุมค่ะโอ้ยแต่ละคนในมุกเยอะอย่างคุณลุงเจียมในมุกเยอะมากแต่ต้นไว้ข้างใน <laughs> เป็นไงบ้างคะวันนี้ตรงมาม่ามาให้โอ้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยกาแฟ2 แก้วแล้ว ชอบกาแฟดำ ทานวิตามินไป3 เม็ด ก็ คิดว่า พอแล้วมั้งตอนนี้ <laughs> ลดไป1 กิโลแล้ววิ่งวิ่ง3 วันลด1 กิโล <laughs> ดีใจมากเลยเพื่อนๆจ๋าทำนิดหนึ่งมันก็ได้ ให้ผลเราเห็นใช่ไหม ได้ผลนิดหนึ่งเราก็ภูมิใจแล้ว ลด1 กิโลเพราะว่าตัดอาหารด้วยไงไม่ทานข้าวขาว <laughs> แม่ไทยๆก็ให้หัวใจพลังบวกมานะคะมาม่า2 กระปุกนะคะแล้วก็ตื้อๆนะคะ อย่ามาล่อหลอกรูดี้เลยจ้ะรู้ทันนะ <laughs> ไม่รู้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 คุณรูดี้ก็ให้มาม่ามา3 กระปุก <laughs> ดื่มต่อ15 นาทีแล้ว พี่น้องจ้ะ15 นาทีแล้วขอแค่นี้พอ จบแล้วนะคะเตรียมตัวถอยรถได้เลยนะคะ <laughs> เอาแค่นี้พอเนาะทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสนะคะเพื่อนๆ <laughs> อะไรนะลดเยอะจังเคยได้ยินแต่ข่าวลด3 กิโลเด้อ1 <laughs> กิโล 3 วัน 1 กิโลก็ถือว่าเยอะนะ 3 วัน 1 กิโลเนี่ย สงสัยจะ มีแต่น้ำละมั้ง คิดว่าไม่ใช่น้ำหนักหรอกที่ลดน่ะ <laughs> น้ำ <laughs> ลดเยอะจังได้ยินแต่ข่าวลดเกือบ3 โล โอ้ยโลเดียวก็พอแล้วลดมากกว่านี้ก็หมดสวยเลยเดี๋ยวมันกระตอบเนาะถ้าลดไหวนะมันจะตอบไหม โอเคค่ะ พี่น้องจ๋าขอบคุณมากๆนะคะ16 วินา16 นาทีแล้ว ถอยรถค่ะถอยรถ เดี๋ยวค่อยเจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ แค่นี้พอค่ะ เดี๋ยวจะไปลงคลิปให้ชมนะคะ อย่าลืมนะคะ ชมให้จบ มีดีอยู่ตอนท้าย4 นาที คลิป4 นาที โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณรูดี้นะคะ ขอบคุณคุณแม่ไทยๆนะคะ ขอบคุณคุณเพนเยอรมันมาแล้วนะคะ ขอบคุณ ใครเนี่ยสาวน้อยพากินนะคะ ขอบคุณมาดามมองนะคะ มาดามมองอยู่ศรีสะเกษนะคะใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนก็ไปจับไม้จับมือนะคะ และก็ขอบคุณตาบุรีรัมย์นะคะ และขอบคุณพี่มาดามพ่อกระเทินนะคะ มาทุกวันเลยขอบคุณมากนะคะ อย่าคิดหัวคิวนะคะ เดี๋ยวไม่ไปเยี่ยมนะ <laughs> โอเคค่ะ ตากดลงแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ใครที่ไม่สบายน้องตาลไม่สบายก็หายไวๆนะคะ แม่ไทยๆไม่สบายก็หายไวๆนะคะ บ๊ายบายจ้า love love อ่ะกด เดี๋ยวกดขอไฮไลท์ก่อน <laughs> save ไฮไลท์